สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมพระเครื่องทุกท่านนะครับ ช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระ วันนี้นะครับ จะมาสอนเคล็ดลับการดูพระเครื่อง พระหล่อโบราณสายสุพรรณบุรี หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว พิมพ์กำแพงใบข้าวนะครับ สำหรับช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระนะครับก็จะเป็นช่อง ให้ความรู้นะครับเป็นช่องให้ความรู้มีอะไรบ้างนะครับมีเหรียญกระสาบ นะครับ มีพระเครื่อง ดี ไอ วาย ความรู้ต่างๆนะครับถ้ารู้นะครับถ้ามีความรู้ก็จะนำมาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระวันนี้ก็จะสอน วิธีการดู พิมพ์พระกำแพงใบข้าว หล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับมีวิธีการดูอย่างไรนะครับ จาก อี พี ที่สี่นะครับเป็นกำแพง นิ้วนะครับ พิมพ์เล็ก นะครับ วันนี้นะครับเป็นตระกูลกำแพงนิ้วเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่ากำแพงใบข้าวนะครับซึ่ง มีปลอมมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ กำแพงใบข้าวเนี่ยนะครับมีปลอมตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยทุกวันนี้ก็มีปลอมนะครับ แต่ปลอมใกล้เคียงแล้วนะครับแต่ไม่เหมือนนะครับยังปลอมไม่เหมือน วิธีการดูดูอย่างไรนะครับพิมพ์พระนะครับวิธีการดูพิมพ์พระก็คือ เราต้องดู กระแสโลหะต้องแห้งนะครับผิวโลหะต้องแห้งแล้วเพราะว่า ผิวโลหะเนี่ยนะครับโลหะ ที่ทำพระเนี่ย ทำมาเกือบร้อยปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผิวโลหะจะต้องแห้งนะครับ แห้ง เสร็จแล้วดูอะไรครับดูลักษณะพิมพ์พิมพ์ก็จะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆใบข้าวนะครับเรียวขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆใบข้าว แล้ว ตรงกลาง นะครับ ตรงกลางก็จะมีองค์พระลักษณะ ปางลีลานะครับกำแพงเขย่งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะปางลีลานะครับอยู่ตรงกลาง วงลีเลยนะครับเหมือนคล้ายๆใบข้าวตรงกลางใบข้าวเลยนะครับวิธีการดูนะครับต้องจำ ให้แม่นก่อนพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับพิมพ์จะต้องนะครับถ้าเรา ขยายเข้าไปดูนะครับขยายเข้าไปดู นะครับ ผมจะสังเกตก่อนหนึ่งนะครับ สังเกตพิมพ์พระก่อนนะครับ ลักษณะนะครับก็คือ จะเป็นลักษณะวงรี นะครับไม่ใช่กลมวงกลมนะครับเป็นวงรี นะครับเป็นลักษณะวงรีที่ของเลียนแบบหรือของปลอมนะครับ จะค่อนข้างจะกลม นะครับกลมมีตาด้วยนะครับมีตา คาดว่าจะเอา พิมพ์ของ สังฆวานรมากดพิมพ์นะครับ จะเป็นลักษณะหน้าใหญ่ๆหน่อยนะครับไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นกำแพงใบข้าวน่าจะเล็กนะครับ เป็นวงรี นะครับเหมือนรูปไข่นะนะครับวงรีเล็กๆนะครับมีตาอยู่สองข้างเลยนะครับมีตา นะครับเป็นพิมพ์ที่ชัดนะครับวิธีสังเกตของผมนะครับก็สังเกตก็คือหนึ่ง จะต้องเป็นวงรีนะครับ ลักษณะเกตนะครับจะคดไปด้านขวามือ นะครับ เอียงคอไปด้านซ้ายนะครับเอียงคอ นะครับเอียงเสียนไปด้านซ้ายมือแต่เกตอะเอียงมาด้านขวามือ นะครับจะดูนะครับลักษณะการดู เสร็จแล้วนะครับ ดูอะไรครับ ดู ลักษณะ มือนะครับจะมีเส้นเชื่อมนะครับลักษณะเส้นเชื่อม วิ่งเข้าไปหาที่คอเลยนะครับเป็นแทบทุกองค์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวมือเนี่ยนะครับจะเกือบเสมอกับหัวไหล่นะครับวิธีการดู ของเลียนแบบนะครับจะห่างกันเยอะนะครับลักษณะการวางมือจะห่างกันเยอะเลย นะครับ ให้ให้ลองสังเกตดูนะครับจะมีเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมวิ่งแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่จงใจวิ่งนะครับวิ่งแบบธรรมชาติ เดี๋ยวจะขยายดูนะครับจะมีเส้นเชื่อมอยู่นะครับเห็นยังครับ เส้นเชื่อมอยู่ นะครับด้านมือเนี่ยเกือบถึงหัวไหล่นะครับ เสร็จแล้วนะครับดูไล่ดูมาข้างข้างล่างเลยนะครับ ก็ดูกระแสวิ่งนะครับกระแสวิ่ง ดูมาเรื่อยๆนะครับลักษณะเป็นบล็อกประกบดูนะครับ ดูมาเรื่อยๆนะครับชี้มาเรื่อยๆนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับ ลักษณะไล่ลงมานะครับ เห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์เลยนะครับ ของปลอมจะไม่มีนะครับลองดูดีๆ นะครับ พอมาถึงเห็นช่อนะครับอ๋อมีช่อนะครับองค์นี้มีช่อนะครับก็แสดงว่าเป็นพิมพ์แท้นะครับเป็นพิมพ์ เป็น พิมพ์ที่เข้าตานะครับว่าโอเคนะครับเป็นพิมพ์แท้ต่อไปดูอะไร นะครับต่อไปเราก็จะดูนะครับ ช่อชนวนนะครับเมื่อกี้เราดู ดูพิมพ์ก็ดูความแห้งแล้วนะครับเพราะเนื้อโลหะนะครับโดนหล่อมาเกือบร้อยปีนะครับผิวจะต้องแห้งนะครับผิวต้องแห้งพิมพ์ต้องถูกนะครับ ลักษณะนะครับ ต่อไปก็คือช่อ ช่อเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะครับ กำแพงใบข้าวเนี่ยนะครับ หลักการดูก่อนก็คือดูบล็อกประกบเห็นยังครับ องค์พระจะต้องบางนะครับของเลียนแบบองค์พระจะหนานะครับทำไม่ได้เพราะบล็อกประกบนะครับ ดูด้านหลังก่อนนะครับ เห็นไหมครับบล็อกจะบางบางมากเลยเห็นไหมครับ ประมาณ ไม่ถึงมิลนะครับนะครับความหนานะครับตรงขอบเนี่ยไม่ถึงมิล ครับ เห็นยังครับ ดูธรรมชาติบล็อกประกบก่อนนะครับเห็นบล็อกประกบยังครับ ธรรมชาติบล็อกประกบ เห็นขอบยังครับ จะต้องให้เห็นบ้างนะครับมีขอบนะครับแล้วก็มีผิวเนอะๆนะครับ ธรรมชาติของบล็อกประกบ ครับเห็นไหมครับ อ่า ต้องเห็นบ้างนะครับไม่เห็นเลยก็มีนะครับแต่ก็ดูหลายๆอย่างประกอบ อย่างที่บอกนะครับเก้าอย่างนะครับ เห็นยังครับบล็อกประกบแล้วคราวนี้ เราดูช่อต่อไปดูช่อนะครับ ช่อชนวนนะครับ เมื่อกี้เห็นเลยพลิกข้างหลังมานะครับ เห็นช่อชนวนนะครับ อันนี้คือช่อชนวนเห็นไหมครับใหญ่ นะครับมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ มีช่อชนวนวิ่งเข้านี่นะครับช่อชนวนอยู่ตรงนี้ วิ่งเข้านี่กระแสจะวิ่งนะครับเป็นทิศเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีช่อชนวนที่หัวนะครับองค์นี้ เป็นพระต่อกันนะครับเพราะว่ามีรอยตะไบ ช่อชนวนเห็นไหมครับ มีรอยตะไบของช่อชนวนอยู่นะครับเป็นพระต่อกัน ตะไบดูง่ายเลยนะครับเห็นไหมครับมีรอยตะไบช่อชนวน นะครับดูกระแสวิ่งนะครับจะวิ่งเป็นทิศเดียวกันนะครับพระองค์นี้จะมีกำแพงใบข้าวองค์นี้จะมี สองช่อชนวนด้วยกันมี ด้าน นะครับ มีด้านบน นะครับ กับมีช่อด้านล่างนะครับถ้าพลิกหลังก็จะเห็นเลยนะครับช่อด้านล่างนะครับ อันนี้คือช่อชนวน นะครับสองอย่างแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ดูอะไรครับดูทองผสม นะครับทองผสม องค์นี้นะครับค่อนข้างจะ อ่า ค่อนข้างจะ ผิวนะครับเดิมๆนะครับ ก็คือ จากหิ้งมานะครับ ผ่านจากหิ้งมานะครับ ก็เลยนะครับ ดูยากนิดหนึ่งนะครับ เป็นผิวเดิมๆมานะครับผิวเดิมๆมาก็เลยต้องพลิกหลังนะครับหาทองผสมนะครับ เดี๋ยวกำลังมองนะครับ เวลาดูทองผสม มองแทบไม่เห็นเลยนะครับทองผสม มองเห็นเหมือนกันนะครับเป็นทองกระจายเพราะฉะนั้นขออนุญาตสับกล้องนะครับ ทองผสมนะครับ เราจะต้องดูนะครับว่าทองผสมดูกันยังไงนะครับพลิกขึ้นมาดู เราจะเห็นจุดๆเห็นยังครับ เห็นไหมครับทองผสมจะแววๆหน่อยนะครับเหลืองๆนะครับเป็นจุดๆๆๆอยู่ นะครับอันนี้คือทองผสมนะครับที่ ให้มองนะครับเดี๋ยวจะวงกลมไว้ให้นะครับทองผสม มีค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะครับอันนี้ก็ทองผสมข้างบน นะครับทองผสม ครับ ดูความย่นนะครับต่อไป คราวนี้ ดูความย่นนะครับ พระองค์นี้มีย่นนะครับก็เลยทำให้เป็นพระดูง่ายนะครับ ย่น นะครับเห็นไหมครับ ทองผสมแล้วพิมพ์ถูกแล้วมีช่อชนวนความย่นเห็นไหมครับย่นส่องให้เห็นเลยนะครับ เห็นยังครับมีย่นนะครับย่นเยอะเลยนะครับย่นทั้งองค์เลยก็ทำให้เป็นพระดูง่ายนะครับย่นเห็นยังครับ อันนี้คือพระย่นนะครับ แต่จุดสำคัญนะครับย่นยังไง แท้เลยนะครับหลวงพ่อโบ้ยพอดีเห็นอยู่นะครับว่า ย่นแบบนี้นะครับ หายากนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยย่นเป็นวงกลมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ หลวงพ่อโบ้ยมีย่นเป็นวงกลมนะครับ แท้เลยนะครับเหมือนดวงพระอาทิตย์นะครับด้านหลังก็ย่นเห็นไหมครับ ทำให้พระดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ใกล้ๆสนิมนะครับมีทองนะครับเห็น นะครับย่นเห็นไหมครับแต่ไม่มีตามุ้งนะครับจะสับให้ดูนะครับย่นดูยังไง นะครับ ย่น ย่นเป็นวงกลม นะครับลักษณะดูข้างบนนะครับ ถ้าย่นอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับหลวงพ่อโบ้ยจะย่นเป็นวงกลม นะครับย่น ไม่เคยเห็นใครเหมือนเลยนะครับ เห็นอีกทีหนึ่งนะครับที่มือนะครับ ครับลักษณะย่นเป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับแท้เลย ครับเห็นไหมครับย่น ทำให้พระดูง่ายนะครับ ย่นไปถึงข้างล่างเลยเห็นยังครับ นี่นี่นี่ครับย่นเป็นวงกลม ย่นอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหลวงพ่อโบ้ยเลยนะครับ เมื่อเราพลิกหลังนะครับเราก็มีย่นเหมือนกันเห็นยังครับ อืมย่นเป็นวงกลมเหมือนกันนะครับย่นอย่างนี้นะครับ ตีเป็นพระอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นเป็นพระหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เห็นทองยังครับทองผสม ครับ เป็นจุดๆเห็นยังครับ ไม่เยอะนะครับทองไม่เยอะนะครับ แต่ก็ย่นนะครับแต่ไม่มีตามุ้งนะครับ ย่นตามุ้งไม่มี ครับไม่เห็นเลย กำลังดูอยู่นะครับอ๋อ นะครับ รู้สึกว่าจะเจอแล้วนะครับย่นตามุ้ง ใช่เปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นย่นธรรมดาครับย่นตามุ้งไม่มี นะครับ พอย่นตามุ้งเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีนะครับย่นตามุ้งไม่มีมีแต่ย่นธรรมดานะครับต่อไปนะครับ เราก็จะดูอะไรครับ ดูลักษณะการจับตะไบนะครับดูลักษณะการจับตะไบ นะครับเห็นยังครับ ลักษณะการจับนะครับ ต้องสับกล้องนะครับ เห็นยังครับ นี่คือลักษณะการจับเห็นยังครับ จับของช่างนะครับช่างตะไบนะครับเห็นยังครับ นะครับร่องรอยการจับครับ เห็นยังครับ เป็นฝีมือช่างนะครับ ครับถ้าดูด้านล่างมีไหมครับอ่ามีเหมือนกันนะครับมีรอย ลักษณะการจับนี่ครับ ต่อไปนะครับ ลักษณะการจับแล้ว ต่อไปนะครับก็จะดูลักษณะการตะไบนะครับ ลักษณะการตะไบ ตะไบหลวงพ่อโบ้ยนะครับ ดูนะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะบางนะครับ เราก็จะเห็นรอยตะไบเยอะเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หลวงพ่อโบ้ยเนี่ยนะครับ การตะไบจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เห็นไหมครับ รอยตะไบ เดี๋ยวสับกล้องให้ดูครับเห็นไหมครับ อย่าจะจับนิดนึงเห็นการตะไบช่อไหมครับ อ่า ถูช่อนะครับ อันนี้ อันนี้มีช่อนะครับ ดูด้านหลัง เห็นไหมครับ ตะไบจะต้องคม นะครับ เห็นการเน้นตะไบไหมครับ อ่า เน้นตะไบเห็นแล้วนะครับ อืม อย่างเงี้ย คนจะเน้นตะไบอย่างเงี้ย อย่างนี้แท้เลยนะครับ คมอย่างนี้นะครับ ดูตะไบให้แม่นนะครับ พยายามดูให้จบนะครับ ลักษณะการตะไบเห็นยังครับ ตะไบทั่วเลยเห็นยังครับเห็นไหมครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ ของการตะไบเห็นไหมครับ สอนนี่ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ อี พี ห้า ตะไบจะคล้ายๆกันเห็นไหมครับ การเน้นตะไบนะครับ จะต้องคมร่องจะไม่โค้งนะครับ ตะไบยุคเก่า สองสี่ สองสี่แปดห้า กับ สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะครับ ตะไบไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะ อันนี้คือตะไบช่อล่างนะครับ เห็นไหมครับ มีช่อ มีช่อไหมครับ ด้านนี้ก็มีช่อนะครับ เห็นไหมครับ นี่กระแสวิ่ง เห็นไหมครับ พอตั้งลงมาเนี่ยกระแสก็จะวิ่ง วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ วิ่งจุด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 ลงมาข้างล่างนะครับกระแสจะมาทิศเดียวกัน ต่อไปนะครับที่ยังไม่ได้บอกนะครับ สนิมนะครับ สนิม สนิมดูง่ายๆนะครับสนิมเกิดขึ้นมาอย่างนี้ สนิมเขียวนะครับกินลึกเห็นยังครับ นะครับสนิมกินลึก ถ้าเราพลิกด้านหลังดูก่อนนะครับสนิมขึ้นเยอะเลย อย่างนี้แท้เลยนะครับสนิมทองเห็นไหมครับ ใกล้ๆสนิมเนี่ยจะเป็นทองคำนะครับทองผสม ครับเป็นลักษณะทองผสม ดูนะครับ อย่างนี้สนิมอย่างนี้แท้เลยนะครับสนิมเขียว สนิมหยกอย่างเงี้ยแท้เลยครับ ถ้าเราโบราณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสนิมดำกันนะครับ สนิมดำ นะครับ จะต้องเห็นบ้างนะครับเห็นไหมครับมีขี้เบ้าด้วยนะครับขี้เบ้า เห็นไหมครับ ยังมีขี้เบ้าขี้บล็อกอยู่เลยนะครับ กำลังดูสนิมดำอยู่ครับ เห็นไหมครับที่ปลายคางเห็นไหมครับสนิมดำๆ นะครับ ของปลอมไม่มีนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ เห็นไหมครับคราบสนิม ดำๆอย่างนี้ ของปลอมทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับสนิมดำ ต่อไปนะครับลักษณะการตะไบเห็นไหมครับ คนตะไบนะครับเขาก็จะตะไบนะครับ ลบคม เหมือนลบอ่าบล็อกประกบนะครับลบบล็อกประกบเห็นไหมครับ จริงๆแล้วต้องต้องเป็นบล็อกประกบให้เห็นแต่คราวนี้ตะไบเสมอเลยเสมอองค์พระนะครับเห็นไหมครับ นะครับจะมีคราบ จะมีรอยบล็อกประกบอยู่นะครับให้เห็นอยู่ อันนี้คือตะไบเห็นไหมครับสนิมดำเห็นยังครับเนี่ยอย่างเงี้ยแท้เลย ครับ จะมีธรรมชาติของบล็อกประกบอยู่นะครับ เห็นไหมครับตะไบบล็อกประกบเห็นยังครับ ลักษณะการตะไบเห็นไหมครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ คนที่ตะไบให้หลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เอกลักษณ์เลยนะครับ ถ้าคนเคยเคยเห็นนะครับก็จะรู้เลยว่า พระแท้เลยนะครับ พิมพ์ถูกต้องแน่นอน นะครับ เห็นนะครับ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะคนตะไบนะครับ สำหรับนะครับวันนี้นะครับ ลีลาใบข้าวนะครับ ครับวันนี้สอนดู ลีลาใบข้าวนะครับของหลวงพ่อโบ้ยนะครับ ซึ่ง เป็นพระสวยนะครับลีลาใบข้าว มีสองพิมพ์นะครับมีหน้าเดียวกับสองหน้าอันนี้คือเอามาให้ดูนะครับหน้าเดียวนะครับผมมีหลายองค์ ครับ ลีลาใบข้าวสวยเลยองค์นี้นะครับ สวยมาก นะครับ เห็นไหมครับลีลาใบข้าว ของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปช่องนี้มีแต่สาระนะครับก็ได้ แบ่งปันข้อมูลนะครับวิธีการดู พระสายหล่อโบราณนะครับพระสายเหนียวนะครับแคล้วคลาด คงกระพันแคล้วคลาดนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว ตำบลทับตีเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็ได้แบ่งปันความรู้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใคร อยากจะส่องเป็นนะครับ ถามวิธีการนะครับดูอย่างไรนะครับให้คอมเมนต์ใต้คลิปหรือใครที่มีองค์พระอยู่แล้วจะ เอามาส่องตามก็ได้นะครับยินดีนะครับ จะได้รู้นะครับว่าพระแท้หรือพระ พระเลียนแบบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปนะครับแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับพระหล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับนะครับ คลิปนะครับก็จะทำคลิปติดกันอย่างนี้นะครับ อย่างสมมติว่า ทำคลิปติดมา พอสี่ห้าคลิปนะครับแล้วก็จะไปทำเหรียญนะครับช่องนี้ก็ดูเหรียญด้วยนะครับ ดูเหรียญกระสาบนะครับใครอยากได้ความรู้เหรียญกระสาบก็ ดูนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ สมควรแก่เวลานะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะเอา สมเด็จนะครับสมเด็จปกโพสอนสมเด็จปกโพนะครับพิมพ์เล็กนะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไรนะครับไว้ อี พี หน้านะครับจะได้สอน สมเด็จปกโพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลีลาใบข้าวนะครับ มีอยู่สอง สองพิมพ์นะครับ ลีลาก็เรียกว่าลีลาใบข้าวก็คือหน้าเดียว กับ ลีลาใบหอกนะครับจะมีสองหน้านะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวให้กลับบ้านก่อนนะครับก็จะเอาลีลาใบหอกมาให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ